พี่น้องออกมาแล้วพี่ เริ่มแล้วพี่ พี่ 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 ลงทุนบ่เกิน 30 บาทนะ ผมว่าเนี่ย เพีย เพีย หลายครับเพีย นี่พี่น้อง อ้ายสายบางคนว่าปลาบ่กินดอก มันบ่คาวว่าซั่นว่า ลองเบิ่งคือกันล่ะพี่น้อง มื้อนี้เจอกันครับ เอา ได้หยังมาประชัน มันก็ว่าเว้าสู่ฟังกันนะ
ปลาหมึก
มันสิพอ
ลองเบิ่ง
มันสิรอบไฮ่นาบ่ล่ะ มันสิบ่หมดก่อนน่ะ ดังไฟซะไปหยัง นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาปลาหมึกมาลองครับมื้อนี้ว่าซั่น ปลาหมึกถุงละ 10 บาท มาจากถุง สาม
สามถุง
ลงทุน 30 บาท ข่อยซื้อผงซักผ้า 20 บาทว่างั้นน่ะ <laughs> พี่น้อง คนขี้คร้านพี่น้อง คนขี้คร้าน คนขี้คร้านสิมาใส่เบ็ด แม่นเข้าคร้านนักเนาะ ผู้กองว่าซั่น บางคนว่า นะครับ มื้อนี้ผมจะใช้ผงซักผ้าพี่น้อง ผงซักผ้าหาขี้ไก่เดือนใส่เบ็ดครับ ผมว่ามันง่ายไหมพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ขี้ไก่เดือนมันจะขึ้นมานำข้างทางจังซี่นะครับ เนี่ยมีขวยจังซี่ นี่ขวยขี้ไก่เดือนนะ ผู้อยู่พี่นี่คือขวยขี้โปมนี่ล่ะนะครับ พ้อฮูใด พ้อขวยใดได้ขวยนั่นนะครับ ใครก็เสี่ยวบอกโจกมากวนแล้วเพิ่นฮ้ายพี่น้อง เจ้าของนามันสิหวงแด่นำทางอะพี่น้อง ผมเลยเอาผงซักผ้ามาใส่นะครับ ผมเอาน้ำมาล้างอย่างดีมาแล้วพี่ เริ่มแล้วพี่ พี่ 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 มาแล้ว โทษเด้อ ผู้ใดกินข้าวกินน้ำพี่น้อง เป็นวิถีหาอยู่หากินของลูกอีสานบ้านผมครับ ขี้ไก่เดือน บางคนอาจจะบ่มักหรอวะ พี่ พี่ ลงทุนบ่เกิน 30 บาทนะ ผมว่าเนี่ย เพีย เพีย หลายครับ เพีย เพีย โอ้ คราวเดียวพี่น้อง คิดว่าพอแล้วล่ะ เอาหม่องเดียวอยู่หม่องนี้ บางคนว่ามันบ่คาวว่าซั่น บ่ได้ดอกว่าซั่น ใส่เบ็ดบ่ได้ว่าซั่นว่า ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งมื้อนี้ละ พูดอะ สิลองเบิ่งมื้อนี้ละพี่น้อง ปลาบ่กินดอก กบบ่กินดอก มันคาวว่าซั่นว่า ลองเบิ่งครับ เอาอยู่หม่องเดียวเลยพี่น้อง คิดว่าพอแล้วล่ะนะครับ แต่มันสิทนบ่เท่านั้นแหละ เนี่ยพี่น้อง อ้ายสายบางคนว่าปลาบ่กินดอก มันบ่คาวว่าซั่นว่า ลองเบิ่งคือกันล่ะพี่น้อง มื้อนี้เจอกันครับ ไป ลงทงบาดเนี่ย ได้เวลาลงทงพี่น้อง มื้อนี้มาแปลก เบิ่งเชฟมือดำพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิมาลองประชันกับผมว่าซั่นว่า เอา ได้หยังมาประชัน มันก็ว่าเว้าสู่ฟังกันนะ
ปลาหมึก
มันสิพอ
ลองเบิ่ง
มันสิรอบไฮ่นาบ่ล่ะ มันสิบ่หมดก่อนน่ะ ดังไฟซะไปหยัง นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาปลาหมึกมาลองครับมื้อนี้ว่าซั่น ปลาหมึกถุงละ 10 บาท มาจากถุง สาม
สามถุง
ลงทุน 30 บาท ข่อยซื้อผงซักผ้า 20 บาทว่างั้นน่ะ <laughs> เอานะครับ เพิ่นลงทุน 30 บาท ผมลงทุน 20 บาทนะครับ เพิ่นว่าสิเอาปลาหมึกมาลองว่าซั่นว่า เพิ่นว่าสิเอามาประชันกับผมว่าซั่น ลองเบิ่งว่าซั่นว่า เพิ่นว่ารอบแรกเพิ่นใส่ปลาหมึก รอบสองเพิ่นจะว่าเพิ่นสิใส่เหยื่อขี้เดียนว่าซั่นว่า โอ้ คือบ่นอนเนี่ยเนาะ นะครับ มันล้มบ่ทันได้ไวๆ เสียเด้อเนี่ย จังว่าบ่อยากให้ใส่เหยื่อปลาหมึกเด้อเนี่ย เอา แล้วแต่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากลองว่าซั่น จัดไป คนละพี่น้อง เด็กน้อยตามมา
คุณธนมากี่คัน
40
40 โอ้โห
มึงเป็นพากันแต่งตัวมาใส่เบ็ดกูเงือดสู
โอ้ นึกว่าชมพู่
<laughs> นะครับ เพิ่นพากันมาเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มาหน้าบ้าน มาใกล้บ้านใส่เด้ เพิ่นยังตามมา นะครับ ลูกสาวหล่า ครับ แม่บ้านเพิ่น นะครับ ไผแดดมันเป็นทาง ใส่ข้างทางนี่ล่ะ นะหมู่นี่พี่น้อง โอ้ เที่ยวก่อนปลาไหลอยู่หั่นหลายๆ ฝั่งนั่นน่ะพี่น้อง บ่ได้ข้ามไปอีกเลย ตั้งแต่เบ็ดหักพุ้นละ ตั้งแต่มื้อนั้นมาบ่พ้อเด็กน้อยหมู่นั่นเลยพี่น้อง จักไปทางใด หาแสงไฟหลอดนีออน โซลาร์เซลล์ยาวๆ สองหลอดบ่พ้ออยู่นั่นนี่ จักแคมป์ใดบ่พ้อจักเทื่อ หลังแรกแหกหมาน โอ้ ขี้เดียนคือหลายแต่มื้อนี้ตัวใหญ่ๆ ผมว่ามันได้ยินเสียงปลาติดเบ็ดแหละพี่น้อง อันนี้ติดอยู่ไสเท่านั้นแหละ เดี๋ยวย่างขึ้นมาเบิ่งก่อน หามันถืกปลา ฝั่งนี้ก็คือมิดซีรีอยู่ นี่จังใด นี่มันปลาสวบไปให้หน้าซื่อๆ เขาจะใส่เบ็ดได้ประมาณ 10 หลังนี่ละ ปลาดิ้นอยู่ไฮ่นาซื่อๆ คันว่าซั่น เอ้า บ่แม่นดิ้นอยู่ไฮ่นาพี่น้อง บ่แม่นดิ้นอยู่ไฮ่นา ปลาถืกเบ็ด ปลาถืกเบ็ด โอ้ นี่แม่นอีหลี ปลาถืกเบ็ดครับ นี่ ปลาถืกเบ็ด ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วว่ามันยินเสียงปลาถืกเบ็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ แม่นอีหลี ปลาถืกเบ็ดอีกแล้ว ว่าน่ะ พวกนั้นเบ็ดยังเหลือเป็นเกือบ 20 หลัง เขาจะใส่เบ็ด 30 หลังหนึ่งมืดแล้ว ค่ำแล้ว ยามแน่แล้วล่ะพี่น้อง นี่เป็นรอบที่สอง รอบแรกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง รอบนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ฟ้าวน้ำเซฟมือดำพี่น้อง ได้ปลาแด่ประมาณโลนี่ละ รอบแรกก็ได้ส่ำกันกับประมาณนี้ละนะครับ แต่ที่เด็ดมา ที่เด็ดพี่น้อง พี่ ที่เด็ดอะ เอาสมวกมานำพอดีครับ พอดีเนี่ย พี่ ได้หนูโทนใหญ่มาแต่ใส่ผู้ตัวหนึ่ง ข้ามทางมาบางหันนะ โอ้ย เพียงไรมาย่างปิวเป็นแว่นมาเถอะ เนี่ยไอ้
ย่างจนเก้าขึ้น
ย่างจนเก้าขึ้น บ่ทันทางเปว่าพี่น้อง เงี้ยปลาหมึกเป็นเงี้ยปลาหมึกผ่านบ่
บ่ผ่าน
โอ้ย นะครับ ข่อยจะเฉลยสู่ฟังเลยเงี้ยปลาหมึกน่ะ เงี้ยปลาหมึกเนี่ยมันสิใส่เฉพาะ อันนี้ไม้มันบ่เนี่ย ไม้บ่เนี่ย
ไม่
<laughs> ข่อยบอกแล้ว เอา เทเอานั่นน่ะ เอาหมดเลย ข่อยได้รอบวังหันน่ะ เออ เอาเมื่อต้มให้ผู้เฒ่ากิน ข่อยได้หนูแล้วข่อยพอใจแล้ว เนี่ยพี่น้อง ปลาเมื่อให้เชฟมือดำเพิ่นต้มให้ผู้เฒ่านะครับ พอได้ต้มอยู่ มื้อนี้ปลาบ่ค่อยหมาน ข่อยก็บ่หมานนี่มื้อนี้ ถือว่าบ่หมานนี่เด้ซ้ำน่ะ มื้อคืนนี้ได้หมานกว่านี้ ไปพี่น้อง มื้ออื่นเช้าว่ากันครับ ทายเงี้ยไปหมดบ่ของเจ้าอะ ทายเงี้ยไปหมดบ่ เออ อาจสิฟุกอยู่ดอกมื้ออื่นเช้าอะ รอเบิ่งนำกัน ถ้ามื้อคืนบ่ปานใด เอ้า ในป่าพอต้มอยู่
นี่ละอันย่านปลาหมึกอะได้
ได้จักตัว
กับปลาค่อน้อย
ใครปานนั้นตัว เอานะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ ปันกันไปกิน ผมได้แล้วรอบแรกเหมือนกัน ซ้ำกันนี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพ้อกันครับ